จากแคมป์นะครับเดินลงนะเดินลงมาเที่ยวชั้นหนึ่งก่อนนะนี่คือชั้นหนึ่งนะ ใช้เวลาเดินประมาณสัก20 นาที20 กว่านาทีเองนะ ถึงชั้นหนึ่งแล้ว ก็ข้างหน้าก็จะเป็น แอ่งน้ำลึกนะครับ ถ้ามาเที่ยวก็ มีชูชีพด้วยก็ดีนะ นี่เดินมาก็ประมาณ700 เมตรนะโดยประมาณนะใช้เวลาเดินประมาณ 20-25 นาที นี่มีแพไม้ไผ่อยู่อันหนึ่งนะเดี๋ยวพายออกไปเล่นๆเลย ข้างล่างก็คือชั้นหนึ่งนะตะกี้ที่เราลงไปเล่นบนแอ่งน้ำข้างล่างนะแล้วก็เดินเลาะมาด้านข้างนะขึ้นมาชั้นบน ด้านบนของชั้นน้ำตกชั้นที่หนึ่ง แล้วก็จะเดินไปชั้นที่สองชั้นที่สามแล้วก็ชั้นที่สี่ ซึ่งจะใกล้ที่พัก จากชั้นหนึ่งนะแล้วก็ชั้นหนึ่งตรงแอ่งข้างล่างเนี่ยนะแล้วก็เดินขึ้นมาตรงหัวชั้นหนึ่ง แล้วก็เดินไต่น้ำตกขึ้นไปยัง ชั้นที่สองนะ น้ำตกหินปูนไม่ลื่นครับ อึ๊บอึ๊บ นี่เราก็มาอยู่ในส่วนของชั้นที่สองแล้ว ชั้นสองนะ ก็จะมีชั้นข้างหน้าเล็กๆนะแล้วก็จะมีชั้นสูงๆด้านหน้าอีกชั้นหนึ่ง ก็น่าจะสูงประมาณสัก 4-5 เมตรนะครับชั้นสอง นี่ก็คือบริเวณแอ่งที่สองนะครับชั้นที่สองชั้นที่สองนะ ตรงนี้ก็เป็นน้ำลึกเหมือนกันครับเล่นได้นะ จากชั้นที่2นะเราก็จะเดิน ตัดขึ้นไปชั้นที่3ต่อไป จากชั้นที่2นะฮะก็ จะเดินขึ้นไปชั้นที่3ต่อไป จากชั้นที่2ก็เดินตัด เข้าป่านะ มาที่ทางเดินที่เราเดินลงมาตอนแรก นี้เพื่อจะไปชั้นที่3นะ ชั้น3นะครับพอดีมันอาจจะเดินขึ้นยากนิดนึงยังไม่มีเชือกก็เลยข้ามมาก่อนนะครับ นี่ก็จะเป็นชั้น4นะครับ ต่อเนื่องไปจนถึง ชั้น5ด้านบน นะฮะ นั่นคือชั้น5นะครับ เป็นที่มาของชื่อน้ำตกนะน้ำตกผาแตกนะผาแตกมันแตกมันเสี่ยง นี่คือส่วนของชั้นที่4ไล่ไปจนถึงชั้นที่5ด้านบนนะครับ ตอนนี้ก็กำลังกินข้าวเย็น
เอาไปออกช่องสามได้
<laughs> ช่อง3ก็จะมีแกงจืดนะไข่ลูกเขยผัดผักแล้วก็น้ำพริกกะปินะ
หมดค่ะ
ของหวานก็จะเป็นเต้าถึง
เก่งเอาเตาถึงมาได้เลย ผูกคอมันเยอะ